หะดีษที่ 37 ส่งเสริมให้ประกอบกรรมดี จากท่านอิบนุอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุมา จากท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้รายงานจากพระผู้อภิบาลของท่าน ผู้ทรงจำเริญ และผู้ทรงสูงส่ง พระองค์ได้ตรัสว่า แท้จริง อัลลอฮ์ได้ทรงบันทึกความดีและความชั่วทั้งหลาย และพระองค์ได้ทรงชี้แจงเรื่องดังกล่าวว่า ใครก็ตามที่ปรารถนาจะทำความดีอย่างหนึ่ง แต่แล้วเขาไม่ได้ทำ อัลลอฮ์จะทรงบันทึกณพระองค์ซึ่งหนึ่งความดีอย่างสมบูรณ์ และหากเขาปรารถนาที่จะทำมัน แล้วเขาก็ได้ลงมือทำ อัลลอฮ์จะทรงบันทึกณพระองค์ซึ่ง10ความดี และพระองค์จะทรงเพิ่มพูนอีกถึง700เท่า และอาจเพิ่มทวีคูณอย่างมากมาย และหากเขาปรารถนาที่จะทำความชั่วอย่างหนึ่ง แต่แล้วเขาไม่ได้ทำ อัลลอฮ์จะทรงบันทึกณพระองค์ซึ่งหนึ่งความดีอย่างสมบูรณ์ และหากเขาปรารถนาที่จะทำมัน แล้วเขาก็ได้ลงมือทำ พระองค์จะทรงบันทึกณพระองค์ซึ่งหนึ่งความผิดเท่านั้น หะดีษบันทึกโดยอัลบุคอรีและมุสลิมในหนังสือซอฮีฮ์ของท่านทั้งสอง ด้วยถ้อยสำนวนนี้